านบ่
เมีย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 เพิ่งตาย
เออมึงมึงเฮ้ย ผู้ใดยุ่งกับน้องฟ้าไง
เลย
อะไรนะ
อยากเตะเป้ากับชนะจนจังเลย
มันจับแต่ผู้หญิง
แต่ว่าไม่จับเลย
มันจับแต่ผู้หญิงครับตัดกำลังกับพูด
ฮะ
โอ้ยบูกูก็ตาวัดก่อนตาวัดก่อน
เบ้าแบบนี้ฮะเอามีดมาขาเลยไหมร้องไหมว่าอะไรกู
เฮ้ย ผู้ใดยุ่งกับน้องฟ้าไงปากแตก ปากแตกแน่ใครยุ่ง เบียววันกับน้ำเขาว่าเบียววันมึง โอ้ย
ชนะจนอะไรบอกชนะจนอันตรายของ
อันตรายมากผู้ใดยุ่งกับน้องฟ้าไงนะโดน
เออแน่นอน
เออมึงมีเมียเมียงเป็นโหดได้แต้ม
ฮะ
ล่าสุดเพิ่งไปเอาน้ำกรดสาดหน้าเขาด้วย เออจริงอันนี้คือเรื่องจริงอยู่บุรีรัมย์ อยู่บุรีรัมย์ด้วย ตัดตัดขาไปแล้ว อันนี้คือเรื่องจริงนะฟ้าไฟ เมียเขาโหดมาก
เมียพี่โหดขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงเอาน้ำกรดสาดหน้าเขาอยู่บุรีรัมย์เบียร์เบียร์เอาน้ำกรดสาดหนานบ่ เอาน้ำกรดสาดหนานบ่
เมียเมีย เมียเมียเพิ่งตาย
เออมึงมึงพูดเองนะ มึงพูดเองนะไอ้แต้มเออ
เพิ่งลงไปทำบุญร้อยวันไม่มาเลย
เออไปเรื่องอะไรเลย ป้า
ค่ะ
มันเอาจริงนะอย่าพูดเล่นนะเนี่ยคนนี้แหละไอ้ตัวอันตรายพีเคเลยเนี่ย
ไม่หนูว่ามีแต่คนอันตรายทุกคนเลยนะที่เนี่ย
ชื่อ อ๋อ พี่แม่
โดยเฉพาะพี่หลงพี่หลงอ่ะอันตรายสุดแล้ว
พี่ลองแค่แซวเล่นไม่มีอะไรหรอก
พี่ไม่เคยใช่ไหม
จริงฟ้าใหญ่ ฟ้าใหญ่พี่ไม่มีอะไรแต่บอกคำเดียวเมียจะน่าจนโหดนะ
เมียไม่มีบอกว่าเมียไม่มี
เมียตายแล้ววะที่
เมียตายแล้วเพิ่งเพิ่งลงไปทำบุญร้อยวันเพิ่งขึ้นมาเนี่ย
เออ มึงมึงพูดเองนะไอ้แต้ม ฟ้าระวังเฟซด้วยนะเมียมันโหดจริงๆนะ พูดเองนะเพราะว่าชนะจนเมียเขาโหดจริงๆ
แต่ตัดขาอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ไม่ได้ตัดขา ลูกจุ๊บปอได้ก็เลยจัน ฮะ เวทอาจจะเป็นไรยอกยอกยอกบางทีเขาอาจจะชอบเด็กใช่ปะล่ะ
รักเด็ก
ชอบเด็กไหมอ่ะ
ชอบเด็กค่ะ
ชอบเด็กเนาะ
ไม่มีน้องคนนึงน่ารักมากเลยอ่ะไปไหนไม่รู้
นี่พี่พี่ชนะจนก็มีอยู่สองคนพอดี นะ แต่อย่าจับโดนร้ายมือก็ได้
ฮะ
แต่จับนานมากมือนะ
อยากเตะเป้ากับชนะจนจังเลย
อะไรนะ
อยากเตะเป้ากับชนะจนจังเลย
มันจับแต่ผู้หญิง
แต่ว่าไม่จับเลย
มันจับแต่ผู้หญิงครับ
น้องเขามาขอเออให้ให้สอนเออ
มันจับแต่ผู้หญิงครับผู้ชายคนนี้
น้องเขามาให้มาให้สอนใช่ไหมเออ
แล้วแต่จะคิดเองนะบางทีนั่งอยู่เฉยๆกับเพื่อนอ่ะเมียเขามาด้วย ล่าสุดมาตำนานอีสาน ตัดกำลังกับพูด
เออ ฮะ
โอ้ยบูกูก็ตาวัดก่อนตาวัดก่อน
เบ้าแบบนี้ฮะเอามีดมาขาเลยไหมร้องไหมว่าอะไรกูจะกูจะเกิดหรอก
ชอบไหมคนมีแฟนแล้วก็ชอบได้เนาะ
ไม่
แล้ว
ไม่ชอบคนมีแฟนนะคะ
โอ้ย
เออเห็นไหม
เนี่ยในเนี้ยไม่มีใครโสดหรอกสักคนหนึ่งอ่ะ
บางทีเขาไม่โสดแต่เขาก็เมียเขาก็ให้ได้คนอยู่
โอ
ไม่เหมือนเมียชนะจน
้ย
เมียชนะจนโหดมาก ความตายคนละฝั่งคนละข้างเลย
เตะตัดขากูหมดเลยกู
เออ
ขัดขาแล้วเรียบร้อย
ลูกลูกไปได้ก็อาจารย์ลูก
ตัดขาเลย
ไก่หอดมันเกิดไป
ตายแล้ว แล้วก็ขาจะตายเลยวะ
ไปแต่ฟ้าก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่ามาใส่นะยังเบาใส่บักท้องพุ่นพุ่น มาใส่นังอยู่เนี่ย จีรักโอ้ยยังมืออยู่จีรัก
อ๋อไม่บอก
ให้กำลังใจนะ สู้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 เออโอ้ย บักนักเตะเป่าแห้งแห้งพุ่นอ่ะ
เบิ้งเบิ้ง
อ่า
เบิ้งเบิ้งเขาหวงเลย
อ่า
เบิ้ง
เฮ้ย ห่วงน้ำฟ้าบ่เฮ้ย
เฮ้ย
ห่วงเหรอ
หวงเหรอ
ไปกินหมูกระทะด้วยกันทุกวันระวังนะ อืม
โอ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นข่าว
โอเคสู้ๆจ้ามา ฟ้าฟ้าใหญ่ไม่เล็กนะครับ
ปลาไม่เล็กนะ
อ่ะจ้าใหญ่ๆลองชอบ นี่ก็ครับอืม อืม ฉันก็รักเธอคนเดียวนี่แหละ รองเท้าดำไหมเดี๋ยวจะไปซักให้ ทำให้ทุกอย่างแหละ
คุยกับพี่ฟ้าใหญ่
ฟ้าเล็กฟ้าใหญ่ก็รักเหมือนกันนั่นแหละ ไปกินหมูกระทะพวกมันบ่อยไหม
อะไรนะคะ
ได้ไปกินหมอในอันนี้ป่ะ
ยังค่ะยัง
ยังนะช่วงนี้ช่วงนี้ได้ไปกินไหม
ใช่
ได้ไปกินหมูกระทะไหมพักนี้ นะสองสามวันนี้
ไม่ได้ไป
แล้วอย่าไปเดินเที่ยวไหนกับมันนะเมียเมียนมากรุงเทพ อาเมีย ครับ เมียมันมากรุงเทพระวังนะคนนี้เนี่ย เมียมากรุงเทพป่ะครับ เมียมากรุงเทพป่ะ เมียมากรุงเทพ
แล้วพี่อะเมียพี่อะ
อ้าว เมียพี่ไม่ว่า
พูดดีดีเหรอ
ดีมาก ขอบคุณครับ